สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชมบอนไซต้นกร่างเกาะหินเด้อพี่น้องเด้อ ต้นนี้ผมก็ปั้นได้ประมาณ 2 ปีนิดๆ พี่น้อง นี่ ดูแลง่าย เลี้ยงง่ายพี่น้องเด้อ นี่ครับผม วิธีการรดน้ำบ่ยากเลยพี่น้อง สิใส่น้ำหลายก็บ่ตาย สิใส่น้ำปานกลางก็บ่ตาย สิใส่น้ำน้อยๆ ก็บ่ตายพี่น้อง ทนแดด ทนฝน ทนต่อสภาพสิ่งแวดล้อมพี่น้อง นี่ เป็นไม้ที่ดูแลง่ายมากๆ พี่น้อง นี่ ต้นกร่างพี่น้อง บอนไซต้นกร่าง นี่ งามเลยพี่น้องเด้อ ผมเข้าลวดไว้โดนแล้วล่ะ แกะลวดออกเรียบร้อยแล้ว ปล่อยให้เขาอยู่แบบจั่งซี้ไปก่อน ให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อน จั่งเข้าลวดใหม่ นี่ครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้นกร่าง งามงามพี่น้องงาม นี่ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ